สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นกับการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นภาคเย็นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันในวันนี้อังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2557 อยู่กับผมมดิษฐ์ประทุมตะครับมาดูภาพรวมของการสรุปตลาดหุ้นวันนี้กันบ้างครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเรายังคงเห็นวันนี้ระดับของเส้นเด็กไทยนะครับรักษาระดับอยู่แถวๆประมาณ 1,570 นะครับขึ้นไปด้านบนได้วันนี้แล้วก็กลับย่อลงมาได้วันนี้ลักษณะจะเป็นออกข้างไปเรื่อยๆนะครับยังคงเห็นการแกว่งตัวของระดับดัชนีอยู่ในช่วงระดับนี้แม้ว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณการปรับขึ้นค่อนข้างชัดเจนในสักเวลาช่วงประมาณ 11 นาฬิกาก็ตามแต่ว่าช่วงหลังจากครึ่งบ่ายนะครับดูเหมือนว่าการพยายามปรับตัวลดลงของเส้นเด็กไทยก็ยังคงมีอยู่บ้างครับซึ่งวันนี้ในระหว่างวันนะครับมีการปรับตัวลดลงไปต่ำสุดประมาณ 3 จุดครับปรับลดลงไปที่ระดับ 1,563 ในขณะที่การปรับตัวขึ้นสูงสุดช่วงประมาณเวลา 15 นาฬิกาครับปรับบวกขึ้นไปประมาณ 9.18 จุดยืนเหนือระดับ 1,570 นะครับอยู่ที่ระดับ 1,576 จุดแต่บรรยากาศท้ายตลาดในช่วงนี้ใกล้ปิดตลาดเต็มทียังคงไม่ปรับลดลงไปจนอยู่ในแดนลบนะครับช่วงบวกแม้ว่าจะมีการปรับลดลงมาบ้างแต่ว่ายังคงสามารถยืนอยู่ได้ในแดนสีเขียวหรือแดนบวกอยู่ล่าสุดเซ็นเด็กไทยปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับภาพรวมของเส้นเด็กไทยวันนี้ปรับบวกขึ้นมาทุ่นๆประมาณ 1 จุดนะครับบรรยากาศใกล้ปิดตลาดเต็มทีอยู่ที่ประมาณ 1,568.34 จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายจะเริ่มเห็นสัญญาณการซื้อขายในช่วงตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเริ่มเห็นตั้งแต่ช่วงประมาณครึ่งภาคเช้านะครับจะเห็นว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 30,000 ล้านแล้วก็ช่วงบรรยากาศท้ายตลาดแบบนี้จะเริ่มเห็นมูลค่าการซื้อขายที่ขยับขึ้นมาอยู่แต่ระดับประมาณ 50,000 ล้านเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าวันนี้จะขึ้นไปเฉียดถึง 60,000 ล้านหรือเปล่านะครับส่วน5อันดับหลักทรัพย์ครับขยับมาดูกันบ้างหลังจากที่เมื่อวานนี้จะเริ่มเห็นสัญญาณบางตัวที่เป็นหุ้นขนาดเล็กมีการปรับตัวค่อนข้างร้อนแรงครับแต่ว่าวันนี้ก็เห็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นมาบ้างเป็นบางตัวแล้วก็บางตัวที่เป็นขนาดใหญ่ยังคงเห็นสัญญาณการถูกกดดัชนีลงไปแล้วก็ส่งผลให้ดัชนีเซ็นเด็กไทยอาจจะมีการปรับย่อได้ด้วยวันนี้ AJD ครับยังคงนำมาเป็นอันดับ1บวกขึ้นมาอยู่ที่ 12% นะครับราคาล่าสุด3บาท90 สตางค์ในขณะที่ BTC ครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมาประมาณ 4% ราคาล่าสุดยืนที่1บาท81 สตางค์ครับ CGD ครับ Country Group Development เมื่อวานบวกขึ้นไปชนเซลลิ่งด้านบนนะครับวันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับตัวบวกขึ้นได้ค่อนข้างแรงในช่วงเช้านะครับแต่ว่าบรรยากาศท้ายตลาดเริ่มเห็นสัญญาณการอ่อนตัวลงแต่ว่ายังคงยืนในแดนบวกครับบวกขึ้นมา 3% ราคาล่าสุด3บาทถ้วนครับส่วน ITD หรืออิตาเลียนไทยครับวันนี้ปรับลดลงมา 20 สตางค์ประมาณ 3% ครับราคายืนล่าสุด 6 บาทและตัวสุดท้ายปตท.หลังจากที่ก่อนหน้านี้ราคายังทรงตัวนะครับแล้วก็เมื่อวานถูกปรับลดลงมาค่อนข้างแรงพอสมควร กดดัชนีลงมาด้วยนะครับวันนี้ปตท.ราคาล่าสุดปรับลดลงมา1บาทครับราคายืนอยู่ที่3บาทขออภัยครับ378บาทนอกเหนือไปจากนี้ยังมีหุ้นอีกหนึ่งตัววันนี้ที่เป็น IPO เข้าตลาด MAI นะครับเข้ามาซื้อขายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาราคา IPO อยู่ที่1.80 บาทนั่นคือ NCL หรือบมจ. NCL International Logistics ครับซึ่งวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าชนเซลลิ่งพอดี 200% ราคาปิดอยู่ที่5.40 บาทนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ายังไม่มีการขยับและดูเหมือนว่าณนาทีนี้ใกล้ปิดตลาดเต็มทีราคายังคงอยู่เท่าเดิมชนที่ 200% ราคาอยู่ที่5.40 บาทครับ ไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างครับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้สลับบวกสลับลบนะครับแต่ว่าตลาดที่ยังคงบวกได้ร้อนแรงหนีไม่พ้นตลาดหุ้นทางด้านของโตเกียวครับนิกเกอิโตเกียวนะครับวันนี้ยังคงบวกได้ขึ้นมาถึง300จุดครับราคาระดับดัชนีล่าสุดนะครับ 17,124 จุดครับส่วน Straits Times สิงคโปร์วันนี้ปรับลดลงไป 9 จุดฮั่งเส็งฮ่องกงยังคงเห็นสัญญาณการบวกเพิ่มขึ้นนะครับยังคงมาจากปัจจัยเรื่องของการเชื่อมโยงของระบบการซื้อขายของตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงที่จะเริ่มขึ้นในสัปดาห์หน้าฉะนั้นน่าจะเห็นการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นของตลาดฮั่งเส็งฮ่องกงวันนี้บวกขึ้นมาอีก 63 จุดครับส่วนตลาดเวสเต้ไต้หวันครับวันนี้ลดลงมา 15 จุดนะครับตลาดหุ้นจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา 76 จุดตลาดหุ้นมาเลเซียปรับลดลงไปเล็กน้อย 2 จุดครับแล้วก็ตลาดหุ้นโซลวันนี้บวกขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ 4.77 จุดครับ ส่วนบ้านเราบรรยากาศช่วงท้ายตลาดบวกกันน้อยเหลือเกินครับ1จุดเองเดี๋ยวไปดูนะครับว่าการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในรอบสัปดาห์นี้ยังคงต้องจับตาปัจจัยไหนเป็นปัจจัยพิเศษหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าปัจจัยต่างๆยังคงไม่ค่อยเห็นสัญญาณไหนที่จะเป็นหนุนบวกเข้ามาสักเท่าไหร่ยังคงรอปัจจัยใหม่อยู่ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ RHB OSK คุณวิริยา ลาภพรหมรัตนะครับสวัสดีครับคุณวิริยาครับ สวัสดีครับคุณวิริยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณวิริยาครับดูจากปัจจัยในช่วงนี้ตลาดหุ้นยังคงแกว่งๆอยู่แถวระดับประมาณ 1,560 1,570 1,570 ในช่วงกรอบแบบนี้มองมุมมองตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ยังคงเป็นมุมมองของการที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคของเราคาดหมายว่าจะยังคงแกว่งตัวก่อนนะคะ
ครับ
ซึ่งก็มองกรอบวันนี้ที่ตอนช่วงของตอนต้นเช้าเนี่ยเรามองไว้ที่แนวต้านประมาณ 1,575 จุดนะคะ
ครับ
แล้วก็กรอบของการแกว่งตัวจะมองไว้อยู่ที่ประมาณ 1,560 ถึงประมาณ 1,575 จุด ซึ่งในกรอบทั้งวันก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบอยู่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ปัจจัยของตลาดเองมันไม่ค่อยมีปัจจัยใหม่นะคะ
ครับ
สัปดาห์นี้คงจะอยู่ที่โซนผลประกอบการ ซึ่งก็คงจะสิ้นสุดผลประกอบการในบ้านเราแล้วในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ
ครับ
ดังนั้นลักษณะของตลาดเองเนี่ยอาจจะกลับเข้าไปสู่ในประเด็นเรื่องของผลประกอบการก็จบในสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของความคาดหมายในเรื่องของปัจจัยทางด้านของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องของเศรษฐกิจหรือเรื่องของทางด้านผลประกอบการที่จะต้องถูกพรีวิวในช่วงของไตรมาสต่อๆไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ ฉะนั้นก็ดูเหมือนกับว่ายังคงต้องรอปัจจัยซะส่วนใหญ่นะครับเพราะดูเหมือนปัจจัยเก่าที่เราใช้เล่นในตลาดหุ้นมาแล้วก็ดูเหมือนจะรับรู้กันไปซะหมดแล้วก็ขยับตัวค่อนข้างน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในทิศทางของตลาดตรงนี้เนี่ยมองว่าถ้าตลาดมีการพักตัวลงมา
ครับ
แล้วก็ไม่ได้หลุดกรอบ 1,555 ถึง 1,550 จุดเนี่ยเทคนิคของเราก็ยัง recommend เป็นลักษณะของการค่อยๆตั้งรับที่ระดับดังกล่าวด้วยค่ะ
ตั้งรับได้ในระดับดังกล่าวถ้าหากไม่หลุด 1,555 ถึง 1,550 นะครับ
ค่ะ
ขณะที่ดูในเรื่องของปัจจัยภายในประเทศเป็นลักษณะแบบนี้ต่างประเทศยังคงมีปัจจัยไหนต้องตามไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วก็ยังคงเป็นปัจจัยเรื่องเดิมๆที่เรายังคงต้องดูอยู่
คือปัจจัยจากต่างประเทศเนี่ยมันยังเป็นปัจจัยเรื่องเดิมนะคะแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักใหญ่ๆเลยเนี่ยคงจะไปอยู่ที่ทางด้านของการที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางด้านยุโรป
ครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะมีการประชุมของ ECB ซึ่งการประชุม ECB ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมีความคาดหมายกันเยอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าในผลของความคาดหมายเนี่ยหลักๆก็คือคาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจต่อแต่ว่าในเรื่องของวงเงินเนี่ยในรอบของการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ถูกพูดถึงซึ่งในกรอบของความคาดหมายเนี่ยก็ถูกคาดหมายอยู่แล้วว่าจะยังคงไม่ได้พูดถึงนะคะแต่ว่าในช่วงของการประชุมรอบสุดท้ายของปีก็คือประมาณเดือนธันวาคมเนี่ยในช่วงต้นธันวาเนี่ยน่าจะมีความคาดหมายว่าน่าจะมีแผนต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เพิ่มเติมเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยยังเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะฟื้นตัวอย่างไม่มีเสถียรภาพในระยะใกล้ๆตรงนี้ค่ะดังนั้นลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะทำให้เป็นปัจจัยที่น่าจะมีผลต่อตลาดโดยภาพรวมของทั้งหมดในช่วงของระยะต่อไปอันนี้เป็นภาพใหญ่นะคะ
ครับ ครับอันนี้จะสวนทางกับสหรัฐไหมครับดูเหมือนว่าสหรัฐจะมีการเติบโตที่ดีขึ้นแล้วก็ค่าเงินอย่างดอลลาร์ก็มีการแข็งค่าขึ้นด้วยฮะ
คือตัวของสหรัฐเองเนี่ยถูกคาดหมายอยู่แล้วว่าจะเริ่มทางด้านเศรษฐกิจเขาจะเริ่มมีการฟื้นตัวแล้วการลดขนาด
ครับ
QE ก็สิ้นสุดลงไปแล้วในรอบการประชุมครั้งที่แล้วนะคะแต่ว่าเทรนด์ของสหรัฐนี่จะเป็นเทรนด์ของการคาดหมายเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ครับ
ซึ่งก็จะไปเกิดขึ้นอย่างน้อยนะตอนนี้ตลาดเองคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยอย่างน้อยน่าจะเป็นในช่วงของครึ่งปีหลังของปีหน้าค่ะ
ครับ
ทิศทางคือสหรัฐฟื้นแต่ฟื้นค่อยๆฟื้นตัวในขณะที่ทางด้านของยุโรปเองเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อดังนั้นปัจจัยอย่างเงี้ยไอ้ตัวเม็ดเงินที่หายไปจาก QE ของสหรัฐที่ถอยลงไปเนี่ยถูกคาดหมายว่าน่าจะมีเพิ่มเติมในช่วงของช่วงไตรมาสต่อๆไปนะคะของทางด้านยุโรปดังนั้นตรงนี้เองเราก็เลยมองว่าตลาดเองน่าจะเป็นกรอบของการแกว่งตัวก่อนในเบื้องต้นค่ะ
ครับ อันนี้จะดูถึงมุมมองของฟันโฟที่จะไหลเข้ามาในบ้านเราด้วยไหมครับดูเหมือนยังไม่ค่อยไหลเข้ามาสักเท่าไหร่ในช่วงที่
คือ fund flow ในปีนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าการซื้อการขายของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ย
ผ่านมา ครับ
ก็ยังคงเป็นตัวเลขที่มีสลับกันตลอดต่อเนื่องนะคะแต่ว่ายังเป็นทิศทางที่เป็นไม่ได้เป็นทิศทางของการเข้ามาซื้ออย่างชัดเจน
ครับ ครับ
ในขณะที่ขายเองก็ไม่ได้เยอะนักกันนะคะดังนั้นในลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันคงจะต้องมีอะไรที่สื่อสารให้เห็นชัดเจนก่อนเนี่ยถึงจะมีการปรับเข้ามาในลักษณะที่ชัดเจนกว่านี้ค่ะ
ครับ
ทีนี้หุ้นที่ PE ของบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในโซนที่ถูกนะ
ครับ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ earning หรือว่ากำไรในปีคาดหมายเนี่ยหลังจากปิดงบไตรมาส 3เนี่ยนักวิเคราะห์คงจะใช้ตัวของกำไรในปีต่อไปคือปีหน้า
ครับ
ดังนั้นตัว PE ของตลาดที่มีความคาดหมายมันน่าจะถูกถอยลงมานะคะ
ครับ
ความถูกแพงของหุ้นเองเนี่ยก็น่าจะน่าสนใจมากขึ้นในช่วงต่อไปค่ะ
หนึ่งในนั้น EPS growth จะถูกปรับไปด้วยไหมครับ
ตัวไหนนะคะ
EPS growth ครับ
ตัวกำไรที่มีการคาดหมายการเติบโตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือณตอนนี้เนี่ยมีทางด้านของ RHBOSK ทางด้านฝ่ายวิเคราะห์เองเนี่ยเขามีการคาดหมายตัว EPS growth อยู่แล้วในปีหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้คงไม่ได้มีการปรับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยถูกคาดหมายด้วยตัวของ Set Index ในปีหน้าเป็น target ไปแล้วด้วย
ครับ
แล้วก็คาดหมายไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,750 ถึงประมาณ 1,780 จุด ซึ่งก็อิงอยู่กับ
ครับ
EPS growth ในปีหน้าแล้วก็อิงอยู่กับ PE band ที่เขาคาดหมายไว้อยู่ค่ะ
ครับ ถ้าดูจากลักษณะแบบนี้คุณวิริยาครับ ดูเหมือนว่ากลุ่มเล็กจะยังคงเป็นกลุ่มที่นำตลาดในเรื่องของการเทรดในช่วงนี้ แต่ว่ากลุ่มใหญ่ยังคงถูกกดดัชนี วางกลยุทธ์ในช่วงนี้ยังไงดีครับ ในขณะที่กลุ่มเล็กยังคงน่าสนใจสำหรับการเล่นเก็งกำไรฮะ
คือกลุ่มเล็กก็คงจะใช้ปัจจัยทางด้านของเทคนิคปนกับข้อมูลที่เป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะแล้วก็มีจุด
ครับ
stop loss ชัดเจนซึ่งก็จะเป็นกลยุทธ์สำหรับหุ้นตัวเล็กอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าหุ้นตัวไหนมีการปรับขึ้นมาค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็มียังคงมีการปรับในลักษณะที่ค่อนข้างมากกว่า2เท่าของระดับราคาที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
ลักษณะนี้เราคงจะต้องเล่นแล้วก็มีจุดที่ stop loss ชัดเจนนะคะ
ครับ
ในขณะที่ตัวหลักใหญ่เนี่ยถ้าคาดหมายว่าไตรมาสที่ 4 ผลประกอบการจะออกมาดีขึ้นจากไตรมาสที่ 3 เนี่ยระดับราคาหุ้นที่มีการพักตัวลงไปก็มองเป็นการตั้งรับอะค่ะ
ครับ
อย่างเช่นตัวของปตท.เองเนี่ยก็ยังคงมองว่าปีหน้าน่าจะยังคงคาดหมายว่าระดับราคาน่าจะยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อแล้วก็ตัวของระดับราคาในช่วงของการพักตัวตรงนี้ก็ยังคงมองเป็นการตั้งรับสำหรับตัวของปตท.
ครับ ครับ
หุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ตัวหลักใหญ่นะคะถ้ามีการพักตัวลงไปก็มองเป็นการตั้งรับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ส่วนหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ทางด้านของฝ่ายวิเคราะห์เราก็มองเป็น overweight ของตลาดอยู่ดังนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้เองเนี่ยถ้าระดับราคาพักตัวลงไปก็มองเป็นการตั้งรับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ แสดงว่าในช่วงนี้ลักษณะการที่ยังคงมีการแกว่งตัวอยู่ หุ้นที่เป็นลักษณะ Big Cap นี่ยังคงสามารถเข้าไปทยอยสะสมได้นะครับ
คือถ้าโดยหลักยังทยอยตั้งรับได้นะคะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นหุ้นที่เขาถูกเลือกไว้สำหรับเดือนตุลาขอโทษเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเขามองไว้10บริษัทที่เขามองเป็น
ครับ
stock pick นะคะ
ครับ
ตัวแรกก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มของโรงแรมก็คือตัวมิ้นตัวที่2ก็จะคือเป็นหุ้นในกลุ่มของทางด้านธนาคารพาณิชย์ก็จะเป็น
ครับ
SCB
ครับ
และ2ตัวสุดท้ายจะเป็นกลุ่มของ ICT นะคะก็คือตัวสามารถแล้วก็ตัวของ DTAC ซึ่ง DTAC เนี่ยเป็น หุ้นที่ได้คอมเมนต์ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วด้วยแต่เพียงแต่ว่าระดับราคาเนี่ยยังไม่ได้มี
ครับ
target ณเดือนนี้เขาก็ยังคงเลือกเป็น stock pick อยู่ค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณวิริยาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ มุมมองในช่วงนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยจากบริษัทหลักทรัพย์ RHB OSK นะครับ มุมมองสำหรับการแกว่งตัวในช่วงนี้แม้ว่าปัจจัยใหม่จะยังไม่ค่อยมีปัจจัยไหนเข้ามามาก แล้วก็เรายังคงตามเรื่องของปัจจัยเดิม ในขณะที่ต้องรอหลังจากนี้ โดยเฉพาะถ้าเป็นบรรยากาศเศรษฐกิจในบ้านเรา ที่จะเริ่มเห็นการกระตุ้นมาตรการต่างๆ เข้ามา อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ยังพอตาม แล้วก็ส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยได้บ้างนะครับ ฉะนั้นดูในเรื่องของกรอบดัชนีในช่วงนี้แน่นอนว่าลักษณะการแกว่งจะยังคงไม่ค่อยไปไหนไกลครับ มองมุมมองไว้สำหรับแนวรับอยู่ที่ประมาณ 1,560 ถึง 1,575 สำหรับกรอบในช่วงนี้นะครับส่วนจุดที่น่าสนใจครับจับจังหวะในเรื่องของการรับลงมาได้ถ้าหากว่าเริ่มเห็นสัญญาณการอ่อนตัวของหุ้นโดยเฉพาะในกลุ่มใหญ่ๆนะครับปตท.ยังคงถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจถ้าหากว่าราคามีการปรับย่อลงส่วนถ้าเป็น top pick ที่จากบริษัทหลักทรัพย์ RHBOSK ยังคงคาดหมายเอาไว้แล้วก็ยังคงแนะนำเอาไว้นะครับมอง Stop Pick ไว้รอบนี้4ตัวครับมีตัวมิ้นนะครับ SCB สามารถและก็ DTAC ที่ยังคงน่าสนใจครับนี่คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ RHBOSK ครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์ไอราครับ อ๋อ
ผมก็พยายาม
ฮะ
ไม่ดึงให้เห็นว่าแบบ
บ้า หนาวมาก